สวัสดีครับท่านที่กำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดกันในหัวข้อที่เรียกว่าเป็นฟังก์ชันใน method string กันอีกแล้วนะครับ ก็ ในหัวข้อนี้นะครับเราก็จะพูดกันในถึง method ที่ชื่อว่า rfind นะครับ เจ้า rfind นะครับเขานะครับก็จะคล้ายๆกับ find นะครับจำ find กันได้ไหมครับเราจะเลื่อนขึ้นไปให้ดู find ครับ ฟังก์ชัน find นะครับก็คือหาคำนะครับ ใน หาคำที่ต้องการนะครับหรือตัวอักษรที่ต้องการนะครับใน string ต้นแบบนะครับหรือ string ที่เขาส่งเข้ามาหานะครับ ก็สามารถหาได้นะครับก็จะคืนค่าเป็น index นะครับณตัว จุดแรกที่เจอนะครับ ถ้าเกิดว่าหาเป็นคำอย่างนี้นะครับก็คือจะไป ถ้าเจอตรงนี้นะครับเขาก็จะคืนตำแหน่งตัว W มาให้นะครับไม่ได้คืนมาทั้งคำแบบนี้นะครับก็คือสมมติว่าอันนี้คือตัวที่7สมมตินะครับว่าตัวนี้คือตัวที่7เขาก็คืนว่า7มาให้นะครับส่วนถ้าเกิดอันนี้นะครับถ้าเกิดเราเห็นว่า ne ใช่ไหมครับ e มีหลายตัวเขาก็จะคืน e ตัวแรกตัวนี้มาให้นะครับถ้าเกิดว่าเขาเจอตัวนี้ก่อนเขาก็จะคืนตัวนี้ก่อนมาให้นะครับ เจ้า rfind ทำงานเหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างนี้ครับ start stop ก็ทำงานเหมือนกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบนี้ครับเจ้า rfind ครับเขาจะหานะครับอย่างตัวอย่างนี้ครับเขาจะหา o นะครับ แต่ไม่ใช่ o ตัวแรกตรงนี้นะครับและก็ไม่ใช่ o ตัวที่2ตัวนี้ครับเขาจะไปหา o ตัวสุดท้ายเลยนะครับถ้าตัวที่เป็นตัวสุดท้ายเขาก็จะคืนค่าตัวนี้ออกมาให้นะครับว่าเป็นตำแหน่งที่เท่าไหร่ เช่นถ้าเป็นตำแหน่งที่50ตรงนี้ก็คือ คืนเลข50มาให้นะครับ ก็ ไว้สำหรับหา ตัวอักษรหรือคำนะครับที่อยู่ตัวสุดท้ายสุดว่าอยู่ณตำแหน่งที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะครับอยู่ที่ตำแหน่งที่22วิธีการนับเหมือนเดิมครับก็คือ0 1 2 3 4ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ5 6 7 8 9 10 11ก็ยังไม่ใช่ใช่ไหมฮะ12 13 14 15ก็ยังไม่ใช่ครับ16 17 18 19 20 21 22ถูกต้องนะครับ22ตัวสุดท้ายแล้วไม่มี O อีกแล้วนะครับสมมุติว่าผมมี O ตรงนี้อีกผมมี O 22ใช่ไหมฮะ23 24 25 26ตัวที่27เขาก็จะได้ตัวที่27ออกมาเห็นไหมครับ เขาจะเอา O ตัวสุดท้ายท้ายสุดจริงๆถ้ามีอีกก็28 29ก็จะคือตัวที่29ก็เป็นอย่างนี้ครับเขาจะเอา O ตัวสุดท้ายสุดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคำก็เหมือนกันนะฮะถ้าเป็นคำสมมุติว่าเป็นคำว่าอะไรเดีย My นะ เหมือนกันนะครับอันนี้มี my มี2 my สมมติว่ามี2 my เขาก็จะเอา my ตัวสุดท้ายตัวนี้มาให้นะครับ ก็เป็นตัวที่27เขาก็นับไปเหมือนเดิมครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27นะฮะเอาตำแหน่งแรกมาให้ทำงานเหมือนกับตัวไฟล์เลยครับแต่เขา เอาค่าสุดท้ายมาให้เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็จะได้ค่าสุดท้ายนะครับสำหรับคำหรือ ตัวอักษรนะครับ ก็จะได้ค่าสุดท้ายเพราะฉะนั้นนะครับเจ้า ตัว r find นะครับเขาก็นะครับ จะทำงานนะครับเหมือนกันเลยครับกับเจ้า index นะครับข้างบนเรามี index ใช่ไหมครับ find คู่กับ index r find ก็คู่กับ r index เหมือนกันเลยก็คือตำแหน่งสุดท้ายเหมือนกัน นะ เหมือนกันเลยเห็นไหมฮะ เหมือนกันเลยทุกอย่างทำงานเหมือนกันทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็น r find กับ index r แล้วก็ไอ้ find กับ index นะครับแล้วก็ r find กับ r index นะครับ r index ก็ทำงานเหมือน r find ก็คือ เอาตำแหน่งสุดท้ายมาให้ o ตัวสุดท้ายตัวที่22เหมือนกันเลยเห็นไหมฮะ x นะฮะ x มาจากอันนี้ฮะ x มาจากการเก็บค่านะฮะ แล้วก็ r index ก็มาจาก หา o ตัวสุดท้าย ท้ายสุดนะฮะมาให้นะฮะโอเคนะครับงั้นขออนุญาต จบแค่นี้ก่อนนะครับขออนุญาตพอนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันต่อในเรื่องของฟังก์ชันของ string นะครับใน string method กันอีกแล้วนะครับก็มีอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือฟังก์ชัน replace นะครับก็คือใช้ในการทดแทนข้อมูลใน string นะครับ การที่เราจะทดแทนข้อมูลใน string นะครับเราก็ต้องมี string ที่เราต้องการที่จะทดแทนเข้ามาหาก่อนใช่ไหมนะครับจากนั้นนะครับเราก็หาคำที่เราจะแทนนะครับ คำนี้ก็คือผมต้องการเปลี่ยนคำว่า one นะครับในประโยคนะครับให้เป็นคำว่า three ครับก็คือให้เป็นตัวเลขให้เป็นคำว่า three ที่แปลว่า3นะครับในประโยคนะครับจากนั้นนะครับ อันนี้ผมยังไม่สอนก่อนดีกว่าครับปิดไปก่อนโอเคนะครับถ้าอย่างนี้นะครับผมจะเปลี่ยน คำว่า1ให้เป็นคำว่า3ทั้งหมดนะครับเขาก็จะไปแทนค่าคำว่าเขาก็ไปหาคำว่า1ทุกตัวในประโยคนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น3ให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเราดูผลรันกันนะครับ เขาก็เปลี่ยนคำว่า1 1มีกี่ตัว1 2 3 4 5ตัวนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นเลข3ให้หมดเลย1 2 3 4 5ทุกตัวจะกลายเป็นคำว่า3หมดเลยแต่ถ้าเกิดว่าสมมุตินะครับถ้าเกิดว่าเรานะครับเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนแค่ บางตัวตัวใดตัวหนึ่งนะฮะเช่นผมต้องการเปลี่ยนแค่ 3 ตัวเท่านั้นนะผมก็ใส่ จำนวนตัวที่ต้องการให้เปลี่ยนเข้าไปเท่านั้นแหละครับก็จบแล้ว ว่าจะต้องการให้เปลี่ยนกี่ตัวล่ะเปลี่ยน 3 ตัวนะผมก็รันปุ้งนะฮะ เพราะงั้นมันจะเปลี่ยนแค่ 3 ตัวแรกเท่านั้นนะฮะ1 2 แล้วก็ 3 นะครับ ก็จะจบแค่นี้ นะฮะคำนี้เท่านั้น แล้วก็1 2 แล้วก็3น่าจบแล้ว หลังจากนี้ 1 ยังคนเหลืออยู่ 2 ตัวเห็นไหมฮะ1ยังถูกเหลืออยู่ 2 ตัว นะฮะ ไม่ถูกเปลี่ยนเหมือนกันนะฮะถ้าเป็นต้องการเปลี่ยนแค่ 2 ตัวนะก็สั่งแค่ 2 ตัว ก็แก้แค่ตัวเลขอะ ก็ 1 แล้วก็ 2 หลังจากนี้ก็คือเป็นของเก่า หลังจากนี้ก็เป็นของเก่า นะครับ ในกรณีที่มันหาไม่เจอมันจะทำยังไง น่าสนใจนะฮะ สมมติว่าผมส่งคำที่ไม่มีเข้าไปผมส่งว่า 1 กับ 1นะคำว่า 1 กับเลข 1 เข้าไปซึ่งไม่มีในคำ มันจะเป็นยังไง ดูกันนะครับมันก็ไม่ทำอะไรเลยนะครับส่งเข้ามานะครับ และสิ่งที่เรา จะเน้นอันอีกอย่างนะครับไม่ว่าเราใช้ method อะไรใน string นะสังเกตนะครับว่ามันจะไม่กระทบกับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมพิมพ์ตัวนี้ให้ดูนะฮะ print text ให้ดูนะฮะ x ก็คือ x text ก็คือ text นะฮะผมหาให้เจอให้ด้วยอ่ะ x เปลี่ยนนะฮะแต่ text ไม่เปลี่ยนนะฮะเห็นไหมฮะ เพราะงั้น คนละที่ฮะ จะไม่ถูกกระทำนะฮะถึงแม้ว่าเราจะสั่งตรงๆอย่างนี้ว่า text.replace นะฮะ แต่เขาก็ไม่ถูกกระทำนะฮะก็ ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ถูกกระทำนะครับต้องคอยดูตรงนี้ด้วยฮะ ก็ตรงนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันเรื่องของ method หนึ่งใน string กันอีกแล้วนะครับ method วันนี้ที่เราจะคุยกันนะครับก็คือ method ว่า partition นะครับเจ้า partition นะครับก็ทำหน้าที่ ในการค้นหา string นะครับหรือคำนะครับใน text นะครับต้นฉบับหรือ text ที่ส่งเข้ามาทำการค้นหานะครับแล้วก็แบ่งนะครับ แบ่ง text นั้นนะครับเป็นส่วนส่วนนะครับโดยที่เขาแบ่งเป็นทั้งหมด 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกนะครับก็คือส่วนที่นะครับผม run ให้ดูนะครับ run ให้ดูก่อนโอเค ส่วนแรกที่เขาแบ่งนะครับแต่ขั้นแรกนะครับ partition นะครับเขาเอาคำว่า five นะครับที่แปลว่า5นะครับเอาไปหาใน string นะครับพอเขาหาเจอปุ๊บนะครับส่วนแรกที่เขาหาเจอส่วนแรกที่เขาแบ่งนะครับก็คือตั้งแต่ต้นจนถึงนะครับ คำก่อนหน้าที่มันหานะครับเขาก็เลยได้คำว่า 1 2 3 4 มา จากนั้นส่วนที่ 2 ก็คือคำที่เขาค้นหาเจอแบ่งออกมานะครับและก็ส่วนที่ 3 ก็คือส่วนที่ หลังคำนั้นไปนะฮะ จนถึงตัวสุดท้าย สังเกตนะครับว่าเขาเอาช่องว่างมาด้วยเพราะว่าผมเป็นวรรค นะเห็นไหมครับ โอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า มีคำคำนั้นนะฮะ มากกว่า 1 จุดเขาทำยังไงน่าสนใจนะฮะ ผมเปลี่ยนแล้วนะฮะตอนนี้ ในประโยคผมมีไฟล์2จุดนะฮะมี เลข5 2ที่นะเลข5จุดที่ 1 กับเลข5จุดที่2นะฮะ2ที่ ผมลองรันดูนะฮะเขาทำยังไงครับเขาก็ทำเหมือนเดิมครับเขาแบ่งเป็น3จุดเขาแบ่งเป็น3เขาจะแบ่งข้อมูลเป็น3ส่วน ซึ่งส่วนที่ข้อมูลที่เขาแบ่งมาเป็น tuple นะฮะแต่ส่วน tuple นั่นคืออะไรเดี๋ยวค่อยไปเล่ากันอีกทีนะฮะเขาจะแบ่งข้อมูลเป็น3ส่วนรู้ไว้แค่ตอนนี้เขาแบ่งข้อมูลเป็น3ส่วนก่อนนะฮะ เขาแบ่งข้อมูลเป็น3ส่วนส่วนที่1ก็คือเหมือนเดิมนะฮะตั้งแต่คำนี้จนถึงคำก่อนหน้ามัน เหมือนเดิมนะฮะ โป๊ะนะฮะผมดูผิด <laughs> นะก็ถึง4นะฮะแล้วก็มีช่องว่างด้วยแล้วก็ดึง5ออกมาเหมือนเดิมเลยแล้วหลังจากนั้นก็คือตั้งแต่หมดเพราะฉะนั้นเขาเจอ5ตรงจุดไหนก่อนเขาก็ตัดเท่านั้นเองนะเขาไม่ได้สนใจว่า ตรงไหนจะมีอะไรคือเขาเจอปุ๊บคำนี้เขาก็จับรวมกับอีกอันหนึ่งเลยนะฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนอยากจะได้ตัวนี้อีกทีหนึ่งเพื่อนก็ต้องเอานี้ออกมาใส่ string นะฮะแล้วก็มาทำทาน partition อีกทีหนึ่งถึงจะได้อีก3ส่วน เหมือนเดิมนะฮะก็ต้องทำอย่างนั้นไป นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ในกรณีที่เขา หาไม่เจอล่ะเขาจะทำยังไง น่าสนใจนะผมส่ง5และมีเลข1เข้าไปไม่มีในตัวแปรนี้นะฮะไม่มี5แล้วก็เลข1นะครับ เขาหาไม่เจอเขาทำไงเขาก็ทำการก๊อปมันทั้งหมดเลยก๊อปมันทั้งหมดเลยนะครับ มาเป็นส่วนที่1ส่วนที่2และ3เขาเป็น string ว่างๆนะครับเขาเป็น string ว่างๆนะครับเป็น blank นะครับ ไม่ใช่ space นะครับเป็น blank เลยนะ คือเห็นที่เขาว่าว่างนี่อาจจะไม่ค่อยสื่อเท่าไหร่ครับเป็น blank เลยนะก็คือไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะฮะ โอเคนะครับ ก็คงต้องจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้นะครับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ method ใน string นะครับไปทั้งหมด 3 ฟังก์ชันกันนะครับ ก็ฟังก์ชันแรกนะครับที่เราได้เรียนรู้ไปก็คือ rfind กับ rindex นะครับ ซึ่งทั้ง 2 ฟังก์ชันเนี่ยนะครับก็ทำงานนะครับเหมือนกับเจ้า find และก็เจ้า index เลยนะครับ แตกต่างกันอยู่แค่ว่าเจ้า rfind และ rindex นั้นเขาจะไปหาตัวสุดท้ายครับindex ตัวสุดท้ายสุดเลยครับมาให้นะครับ ต่างกันแค่นี้เท่านั้นเองครับ เจ้า r index ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะไปหา index ตัวสุดท้ายเลยครับของ string นั้นนะครับ มาให้ก็เท่านั้นเองนะครับ นอกนั้นทำงานเหมือนกับ find กับ index เลยนะครับ ก็เลือกใช้ได้นะครับ แล้วก็ไปต่อตัวถัดไปนะครับก็คือไปต่อreplace นะครับ เจ้า replace เนี่ยครับก็ ทำการเปลี่ยนข้อมูลนะครับที่เราต้องการได้ดั่งใจเลยนะครับ ไม่ว่า ข้อมูลนั้นนะครับ จะ เราต้องการที่จะเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง string เลย หรือว่าเราต้องการแค่เปลี่ยนแค่บางส่วนนะครับ เราก็ระบุพารามิเตอร์ไปได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการเปลี่ยนกี่ตัวนะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างที่ผมให้ไปก็คือ ผมเปลี่ยนจากคำว่า 1 เป็นคำว่า 3 นะครับ แค่ 2 ตัวนะครับ หรือ 3 ตัวตามที่ผมต้องการ หรือผมอาจจะอยากจะเปลี่ยนคำว่า 1 เป็นคำว่า 3 ทั้งประโยคเลย ผมก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ก็ ลองไปดูโค้ดกันนะครับ ส่วนเจ้า partition นะครับ เขาก็มีประโยชน์ในการตัดคำนะครับขึ้นมานะครับ เป็นฟังก์ชันสำหรับตัดคำที่ต้องการขึ้นมาใส่ tuple ครับ ส่วนคำว่า tuple นั้นคืออะไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับในหัวข้อของเจ้า partition นะครับ เขาก็จะทำหน้าที่ตัดคำออกมาเป็น 3 ส่วนนะครับ โดยที่ส่วนที่1นะครับ ในกรณีที่เขาเจอนะครับ เขาก็จะสับคำตั้งแต่ต้นนะครับ จนมาถึงคำก่อนหน้าที่เราจะทำการตัดนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือคำที่เราต้องการตัดนะครับ ส่วนที่ 3 ก็คือหลังจากคำที่เราต้องการตัดจนไปถึงท้ายประโยคนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาหาไม่เจอนะครับ ในส่วนแรกนะครับ เขาก็จะตัดทำคำทั้งกระบี่มาให้เราเลยนะครับ ส่วนที่ 2 และส่วนที่ 3 เขาก็จะส่งไปเป็น string ว่างๆ ไม่มีข้อมูลอะไรใน string เลยนะครับ ก็ไปลองเปรียบเทียบไปลองใช้ดูนะครับ ไปลองดูตัวอย่างนะครับ ในโค้ดกันด้วยนะครับ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ